นี่คือ จอบผสมปูนถ้าเราตีปูนเป็นก้อนใหญ่ไม่แตกจะตีง่าย ถ้ามันเป็นคราด ตอนแรก ตอนแรกเราเอาจอบผสมเข้ากันให้ ตีเป็น เข้ากันนิดๆหน่อยๆก่อน แต่พอมัน ต่อไปเราก็เอา คราด เอาคราดตัวนี้ผสมที แล้วก็มันจะเข้ากันง่ายมาก พอเป็นก้อนเป็นเม็ดทรงเม็ดทรายแบบนี้นะ มันจะเข้ากันยากปูนจะ ถ้าตีจอบธรรมดาแบบนี้ มันจะเข้ากันยาก ถ้าเราใช้คราด ตัวนี้ผสมทีหลัง มันจะ มันจะย่อย ย่อยระหว่างเนื้อปูนที่เป็นเม็ด เข้ากันง่าย ว่าคราดตัวนี้มันจะ มันจะเข้าทุกซอกทุกมุม ในที่เป็นก้อนมันกระจายกันเสร็จ เขาง่ายมากเห็นไหม นี่ ปูนจะเข้ากันดีมาก เราไม่ต้องไปปั่น มันจะทำให้เม็ดทรายแตกกระจุย เข้าเคล้าเป็นเนื้อเดียวกันกับปูน นี่สวยงามมาก เราใช้จอบผสมนี้มันจะเป็นก้อน เนื้อปูนจะเข้ากันยากนี่เสร็จแล้วไปถึงสองนาทีเสร็จ นี่คือคราดผสมปูน อย่างดีมาก คราดผสมปูน ทำให้ปูนเข้ากันง่าย ไว โปรตีนนะปีปูนให้มันเข้ากันนิดหนึ่งปั๊บ แต่ที่เป็นก้อนเอานี้ ผสมไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จ เป็นเนื้อเดียวหมด ปูนจะเข้าเป็นเนื้อเดียวสวยมาก